ระดับน้ำโขงที่ลดต่ำมากในปีนี้อาจไม่ใช่ระดับต่ำสุดเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้หากยังไม่มีการเตรียมแผนการบริหารจัดการที่เหมาะสมไว้ล่วงหน้าและอาจเป็นการสายเกินแก้ในเมื่อประเทศเพื่อนบ้านของเราเดินหน้าสู่ความเป็นแบตเตอรี่ของเอเชียต่อไปเรื่อยๆที่จริงแล้วถือเป็นเรื่องน่าคิดสำหรับบ้านพี่เมืองน้องสองฝั่งโขงระหว่างไทยกับสปป.ลาวที่ควรต้องหารือให้ตกผลึกสำหรับความร่วมมือในการพัฒนาหาทางบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโขงให้เกิดคุณค่าสูงสุดแก่ทั้งสองฝ่าย
คือสทนช.ได้ทำแผนที่การสร้างเขื่อนจะมีเขื่อนเชียงคานและเขื่อนปากชม ซึ่งปัจจุบันนี้มันมีความสำคัญอย่างมาก เพราะเมื่อถ้าเกิดการสร้างเขื่อนเชียงคานแล้ว มันจะเกิดการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ เนื่องจากการสร้างเขื่อนจะมีการพัฒนาพื้นที่เหนือเขื่อน เพื่อให้ชีวิตของคนในชุมชนและคนในพื้นที่ได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเรามีเขื่อนเชียงคานแล้ว การมีเขื่อนปากชม มันจะส่งผลให้เกิด run of river คือทำให้น้ำมันเต็มแม่น้ำอยู่ตลอดเวลา สันเขื่อนมันก็คือสะพานข้ามระหว่างไทยลาวได้ มันเกิดความสัมพันธ์ที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับประเทศ เกิดความร่วมมือกันในทุกๆด้าน จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองภายในลุ่มน้ำนี้แน่นอนค่ะ
แผนผังจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ระบุชื่อไว้ทั้งเขื่อนเชียงคานและเขื่อนปากชมในจังหวัดเลยซึ่งหากดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมก็เชื่อว่าจะสามารถทดน้ำโขงให้เพิ่มสูงคงที่ช่วงไหลผ่าน2อำเภอนี้เหมือนกับระดับน้ำเหนือเขื่อนไซยบุรีในปัจจุบันทั้งยังจะเกิดการพัฒนาก้าวหน้าอีกหลายมิติในฝั่งลาวไทยอย่างไม่ต้องสงสัยติดตามรายงานพิเศษน้ำมีค่าอย่ามองข้ามได้เป็นประจำที่นี่เวลาเดียวกันนี้